โอ้ย
ลูกเมียและลูกเจ้า
ลูกกันเมียนั่นแหละ
นึกว่าลูกเจ้ากับเมียจะดอกลูกเมีย
บ่ลูกเมีย
เจ้ายังไม่ทันได้ช่ำ
นี่ อันนี้ชาวพร อยู่บ้านดงกัน
ตอนใช้เอ็ก
โอ้พรบ้านดงน่ะบ่
คู ชาวเขมรนั่นนี่นั่น
ชาวเขมร
อืม อันนี้ก็คอยว่าสิเอามันหัก มันเว่าหลายความคอยก็เลยอย่าชาวชาวเขมรมันมาสองเสือเลยมานาคอยนี่มันมาลิ้นน้ำคอย
มึงไม่ได้นอนนำบ่
บ่โอ้ย
ลูกเมียและลูกเจ้า
ลูกกันเมียนั่นแหละ
นึกว่าลูกเจ้ากับเมียจะดอกลูกเมีย
บ่ลูกเมีย
เจ้ายังไม่ทันได้ช่ำ
นี่ อันนี้ชาวพร อยู่บ้านดงกัน
ตอนใช้เอ็ก
โอ้พรบ้านดงน่ะบ่
คู ชาวเขมรนั่นนี่นั่น
ชาวเขมร
อืม อันนี้ก็คอยว่าสิเอามันหัก มันเว่าหลายความคอยก็เลยอย่าชาวชาวเขมรมันมาสองเสือเลยมานาคอยนี่มันมาลิ้นน้ำคอย
มึงไม่ได้นอนนำบ่
บ่
โอ้ย
เห็น
เด้อัน
คือบ่ลัก
แต่ในคลิปยังบ่ได้เห็นตัวจริงเลยเด้
อันนี้เมียคอยอันนี้ เมียบ้านกังแล้วนี่นะ
อ๋อ ป้าเนี่ยงาม
เมียบ้านกังแล้วนี่
ซึ่งงามได้นี่ว่างามเลยเนี่ยนะ
มีแต่ผู้คักๆนะอย่างว่าแต่
เออ
เมียบ้านกังแล้วนี่
ว่า
งามเลยเนาะ
เบิ่งเด้อนี่บ่อันนี้นี่รูปมันตัวมันอาบน้ำนั่นแฮงสิว่าว่าพยางอันนี้
งามอะไรเนี่ย
เมียคอยนั่นนี่ ตัวมันอาบน้ำลงชานแล้วนี่ไอ้อันเก่าอะไรนี่
โอ้เบิ่งได้ผู้สาวนั่นน่ะ
งามเลยได้นี่
เห็นบ่นี่อาบน้ำลงชานคอยเลยนี่อีหุ้น
แต่ละคนน่ะเห็นบ่
งามเนาะ
เจ้าฮัดอันนั้นนำเราบ่แล้วแบบนี้น่ะอีสาเราแต่แบบนี้นะ
ชื่อมันนี่ เบิ่งเอานี่
เบิ้งพญาอาบน้ำฮะขาวแล้วเนาะปอทุก
นี่เด้นี่ อีหุ้นนี่ อันนี้แหละคนแจ้งร้อยสี่สิบล้านนี่
อ่ะเป็นเชกองนะพญาย
ที่ว่าอาบน้ำในนี่ประตู
พญายพญายเป็นเชกองนะให้เขาเห็นผู้ชาวบันเดี๋ยวงามงามตัวเมื่อกี้เนี่ย
เนาะ
อาบน้ำในชานเฮือนประตูนี่หรอวะ
นี่นี่นี่เป็นเชกองนี่
เออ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 
โอ้
อาบน้ำลงชานนี่แหละเฮือนคอยนี่แหละนี่อยู่นี่
งาม งามนะ
เห็นเด้กงมหงเราหั่นน่ะยังเห็นอยู่ในนี้ก็ได้
อันนี้ก็บ่ฮู้
มาอยู่มาอยู่นำจักเดือนผู้นี้ฮะ
หกเดือน
โอ้ยังบ่ได้ลูกเนาะ
ว้าวฝนวนคัก
ได้ลูกหนึ่ง
กลับมาทางใด
อะไรเนาะ
อืม
คอยพี่หาคอย
โอ้
นี่เด้นี่
คอยพี่หาหาชีแต่เล็กน้อยเนาะ
อันนี้อันนี้นะรูปรูปมัน มันถ่ายรูปอัน อันนั้น อันนี้อันนี้นั่น
เห็นบ่
เห็นบ่นี่นี่รูป
คอยพี่หาหาชีแต่เล็กน้อยเนาะโอ้โหโอ้โห
พังนี่นี่
ยังเลย
อันนี้ก็รูปมัน อันนี้ก็ดีแต่ว่ามันถ่ายอยู่แต่มันพุทธอันนี้มันมานะหาข่อยนั่น
เอามาเลยเด้อมาสิเมื่อเด้อมา
เด้อนี่ อืม
นั่นเลยเด้อ
นี่
โชคดีเลยเด้อ
โอ้ยบ่ได้ยากนะเขาจะมีเงินนะข่อยบ่แม่นสินี่
โอ้ยแล้ววะ โอ้ยแล้ววะ
นี่เด้นี่เมียข่อยแหละนี่อันนี้แหละเมียข่อยผู้เก่าอันแหละนี่
พูดมีแต่ผู้งานเนาะ
ผู้ใด
ชาวหุ้นแหละนี่
ใช้ชาวหนนะบ่ใหญ่
เป็นเด็กน้อยอยู่
นี่เด้นี่ผู้เก่าผู้อาบน้ำลงชานแหละนี่นะ
ปอ
น่ะ
อืม
สาวหุ่นตัวนี้เนาะ
อืม
โอ้โหแล้ว
นี่ นี่เห็นบ่ตัวนี้นั่นผู้มันถ่ายอันใส่โทรศัพท์อันนี้นะ
กระโมมัน
ตอนนั้นก็ยังสู้บ่ได้อยู่ยังปุ๊บ
อืม
โอ้ยเว้าเนาะ
เอาแห้งมันชักกระดกกระเดียดแหละ
อืมฮั่น
มีแต่เด็กหน่อยเนาะ
อืม
เด็กน้อยได้รุ่นในบ้านนี่นะ
นี่
โอ้
แต่
เด็กน้อย
นี่เด้
ขาชาว
ก็เอา
นี่เด้
หงขึ้น
ผู้เฒ่า
ลูกมัน
ไปนี่
ก็เอาบ่มีไผอยู่นำ
ลูกมันแหละนี่มันอุ้มเมื่อนำเลยนี่ คนในบ้านนี่ไปชงมันก็ดี มันมันพุ่นโทรมาบอกข่อย
อืม
คนในบ้านกุดแข่นี่ไปชงใช้รถวิโก้นี่นี่ลูกมันแหละนี่มันอุ้มลูกมันอยู่นี่อยู่บนอันนั้นมันเองได้ถ่ายนี่ถ่ายอยู่ในเฮือนนี่ได้นี่โอ้ยมันขึ้นฮอดข่อยเดี๋ยวนี้นะมันบอกเบิดผู้ไปชงมันฮอดหันฮอดหันคอยว่า มันเมื่อนั้นบ่แม่นมันตั้งเมื่อได้มันไปพึ่งจุเพิ่นว่า อยากให้มาเว้ากับข่อย
อืมอืม
ให้มันหนนาข่อยก็บ่ได้ให้เพราะนั้นดอกมื้อนั้นแหละจะคิดหยังก่อน
อืม
ผัวเก่าโทรมาข่อยก็ย่าบ่พวพวกพันลืบออกบล็อกกับมันหัน
อืม
มันเลยเลยจังซั่นขี้กับข่อยป้าเฮาโทรศัพท์ปะโทรศัพท์ก็อยู่ในนี่ยังเบิดอันแนวเจียลูกก็ชื่อ700,000พุ่นเจียลูกวันนั้นเด้อันเป็นจะเข้าห้องพยางเขา
มันหายนะ แพมเพิร์ดบ่
บ
อืม่ แนวเจียลูกพระเพิ่นต่าง
แนวอันใช้ อันใช้บาใช้หยังวะ
อืมอืมมันครบเบิดได้อยู่นะ
แนวอุ้มแนวนั่นนะฮะ
อันนี้อองลูกนั่น
เออเนี่ยเอารู้ในเจียบ่
มันบ่มันบ่เอาซ้ำเขาไปชื่อให้มันอยู่อัน
แนวอ้อมลูก
อืม
อันรักสามพุ่นชื่อให้มัน ให้อันมันน่ะเบิ่งดูนี่ลูกเขาจนให้เขาขึ้นฮอดลูกนี่ที่ว่าอันนั้นเพียงอีอันนี้นั่นมันยิงได้
อ่า คิดฮอดลูกแม่มันบ่คิดบ่
แม่มันชวนหนึ่งได้บ่ได้ขึ้นปานใดกับแม่นะขึ้นฮอดลูกนี่แฮง
คิดนำลูก มันอยู่ในเฮาอะไรอยู่
แต่สิขึ้นอ้วนทางแล้วนะตูเนาะ
มันอยู่น้ำเฮาแล้ว
ลาวดิ
แต่2024นี่แปลว่ามันมาอยู่น้ำข่อยนะนี่ชาวหกสองปีแล้วมันอยู่
อ่าจอดรถใช้เลยรถนะ
หืม
จอดรถใช้รถ
รถนี้เอารถก็ชื่อเลยนะฮะค่อยขายให้นี่อยู่ในนี่ทางเข้ามานี่รถค่อยคันนี้คันหนึ่งก็ในใส่ลงมาเด้อนี่
ค่ายแล้วบ่ตุคันนี้นะ
ขายแล้วค่อยขายสองคันเลยไหน
เออ
แต่รถอยู่น้ำข่อยนี่ได้
ไปยังจะขาย
เอ้าลูกข่อยบ่ให้ชื่อ มันว่ายายามันว่าบ่ชื่อบ่เอาพอเอ้ยเอามาแหละจักหน่อยเจ้าบ่แม่นคนเด็กน้อย คนวัยรุ่นใครละบ่จักหน่อยเจ้าลงรักมันแหละ เจ้าตายน้ำรถนี่ไหนมันว่า
นั่นล่ะ
มันบอกข่อยข่อยก็เลยอยาปะบ่เอาฉันได้ใช้รถคันหนึ่งก็ดี
มี FC เขาโทรหาคอยว่า ตุกรเอารถมาเฮือนแล้วว่าบ่ได้ว่าจักรถเราอยู่ไสหาบ่เห็นรถ
บ่ได้เอามาเอาเอามาแล้วอาทิตย์หนึ่งผมก็เอามานี่
FC
รถคันนี้ก็ดี
ที่อาทิตย์หนึงนั่นค่ายแล้วบ่ตุที่ว่าอาทิตย์หนึง
ขาย
อ๋อ
ขายคนในบ้านเลยชื่อให้
ขายก็บ่ให้ทีมงานเห็นนำแบบนั้นแหละ
เบิ้งเงินข่อยนี่ ข่อยขายรถขายอันอันนั้นเลยนี่ ขายเฮือนขายนาคุบเบิดเลยนี่
อืม
แปลว่าล้านช่องแช่นาชิพันเลยนี่เงินบาทอันนี้ เห็นแล้วบ่นี่เบิ่งเอานี่ เงินข่อยเลยนี่
อืม
อื
ข้อยก็ไปฝากธนาคารไว้หกปีพุ่นกำหนดมันนี่เงินช่วงนี้นะผมแม่นว่าข่อยบ่มีเงินไดข่อยไปถอนออกกับทิศอองนี่ข่อยขึ้นไปข่อยขึ้นไปขอเมียข่อยอันอยู่บ้านชับนี่นั่นข่อยถอนออกห้าหมื่นเขาบ่ให้ถอนได้
โอ้ที่ว่าทอนหาหามือน่ะบ่
อืม เขาบ่อยากให้ถอน
บ่ทันฮอดกำหนดเขาเนาะ
ข่อยบ่ได้เอา มันบ่ฮอดกำหนดเลยข่อยบ่เอาดอกเบี้ย เขาตัดไปสองพันสองพันบาทข่อยก็ให้เขาข่อยได้แต่สี่สิบแปดพันหนึ่งเฉยๆ
คือมีอันฮู้ผู้สาวส่งคลิปเสียงมาบ่น่ะหรือเพิ่นโทรมา
บ่เขาโทรมาแต่พูดข่อยบ่หับดอกมันควรเวลาหมอนี่บ่แม่นคนนั่นนี่คนอยู่
อืม
กวนเวลาหยัง
เมืองอันนั้นพุ่น
แต่มันยังเงียนแล้วจ้ะ
อยู่แขวงขมวนพุ่นหมอนี่เว้นหยังดอกคันมันอันนั้นแหละมันโทรมาเรื่อยๆดอก
เชียงตู้ในบ้านกูแค่หน่อยเด้เนาะ
มื้อหนึง อืม
และมันดังกว่าพี่ใช่ปะ
เด้ฮะจะว่าอยู่ไสซะ
เนี่ย
เชียงตู้หั่นแหละมาทางนี้ก็กุดแค่น้อยแล้ววะ <laughs> ยินงานดอกงานหยังเขาแล้ว
มันหนักบ่ยากดอกอันบ้านไทค่อยนี่บ่มีหยังเขาก็เลี้ยงเขาก็อันนั่นดอกบ่แม่นเขาสิท่าแต่ดองดอก อยู่ในเฮือนเขาละ
เขาเปิดเล่นทางบ้านเราคือกันแหละ
อยู่ในเฮือนละล่าเขาก็เสพอยู่บึมบั่มบึมบั่มจนหลักไหลคือค่อยนี่แหล้วเขาให้
บ่มีหยังเขาก็เปิด ก็กินเบียร์กินเล่น มันจะได้ไกลปีใหม่ทำมาดิ
เขาให้ชื่อทุลโค้งบ่ชื่อหยังมาแน่นอนโอ้ยค่อยบ่ค่อยบ่มักแน่นอนค่อยอยู่เงียบๆโลดค่อยเบื่อแต่ขาแต่ค่อยรุ่นค่อยอัน
เป็นวัยรุ่นน่ะบ่
บ่พี่ใหญ่
แปลงอันวิทยุกัน
พี่ใหญ่จะคนก็เมียทั้งหมดฮะ
จักแหลชิดปลายคนบ่แหล้วมันนักโอ้ยเมียบ่เป็นตาชะแตกดอกสิเว้าหลายเถาะ
จนลืมเลย ลืมเลยเนาะเมียหลายจนเฮาลืมเมียผู้ใหญ่
เอาแบบแบบเป็นโตเป็นต้นแหน่จักหน่อยหั่นนะตู่ก็บ่ถึงขั้นว่าเอาแบบนั้นเอาตัวที่ว่าอยู่นำเฮาเฮิงๆแหน่หั่นนะ
เออ เอาอันโตเป็นตัวเป็นตัวสามคน
อืม
เมียกกคอยหันกับผู้ที่ชองนี่ก็แม่เขาอีกคำนี่แหละเบิดเท่านั้นแหละนอกหันแหละก็
รายวันเนาะ
จักสิเป็นเมียหยังแหละ
มีแต่
รายวันเมียรายวันเนาะ
มีแต่เมียมาพักเซาบ่เนาะผู้ใหญ่
หืม
มีแต่เมียมาพักเซาซื่อๆบ่
อืม
ถ้าพักเซาแล้วอยู่
เมียทาง
มาอยู่นำแล้วก็หนีเนาะ
เอาบ่พอฮอดปีฮอด
เอาเงินได้คำแล้วก็ไปบ่
อันนั้นเพียงกับหนีแต่ข่อยนี่หนีตายก็หนีแล้วข่อยก็สิวนวายหัวมันไปทางไป แล้วแต่มัน
นี่ก็ นี่ก็หาเอาไม้อยู่เด้อ
อืม
อืม
เหล้าเบียร์บ่ได้กินบ่จานน่ะ
หืมเหล้าก็บ่ได้กินยาก็บ่สูบอีก
กินแต่นมนอน
อืม
บ่ใหญ่
กินแต่นมนอน
กินนมนอนนี่กินไหมล่ะ
อืมเออกินนมนอนก็กินแหล้ว
เราเวียบ่กินเนาะเพอผู้ชาวยังบ่
บ่
ติไปเด้อ
ข่อยบ่กินได้เป็นเหล้าเป็นเบียร์
ไปได้ไปเช้าทางนั้นเลยไม่ได้โทรไปเล่นนะบ่ทางพุ่นที่จะไปฮะ
ยา เอาว่าอยากไปที่นี่นั่นแหละ
ฮะ
อันเช้าใช้อันทั้งอัน <coughs> อันนั้นใต้เพิ่นบ่
ที่เออทางใต้พุ่นนะ
เออบ่ได้ไปโทรไปได้เฮ้ย
เงียบชอยมอยปันบังหอยตกน้ำ
มาแล้วบ่ได้เขาก็บ่โทรหาเฮาเฮาก็บ่โทรหา
ก็บ่โทร
คือว่าคันเฮาโทรหาบัดคือว่าเฮานี่มักเขา
ถามเบิ่งพุ่นน่ะ นี่คือบ่ยั่วมาเพ
เฮาเลยบ่โทรซ้ำ
คือบ่ยั่วมาเพ
บัดนี้เลยวางแผนให้เขาโทรมาเองเนาะ
เออคันว่าเขาว่าต้องการกับเฮานั่น
ให้เขาโทรมาเอง
เฮา ไปฮอดแล้วเฮาบ่พอคนในบ้านบ่อยากให้ถ่ายคลิปอีก
อืม
เคยมีบ่ มันเสียทาสขาดคุณหยัง
เออ
บ่แม่นเขาสิไปเว้าประจานชาติหน้าเจ้าจังซั่นจังซี่แม่นบ่
อ่าเว้า
คันประจานชาติหน้าเจ้าก็เห็นอยู่ในหันโลด
แม่น
เจ้าบ่สิเว้านั่นแหละบ่ให้ถ่ายเพราะบ้านกับอันอันนั้น โอ้ยข้อยละเบื่อบ้านอันนั้นห้วยงัวนั่น
บ้านห้วยงู
เกิดข้อยเยื่อพ่อบ้านกับอันหมออันอันนั้นนั่น
เขาว่าพ่อบานเมาเหล้า
เออพ่อบ้านก็เมาเหล้าปกสนี่ก็เมาเหล้า
พ่อบานเมาเหล้าทางทหารบ่
เว้าปานชุมชี่ชุมห้าใช่ค่อยค่อยก็เลยอย่าไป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 เพื่อนเบาแหล่ไป
บังหา
อืมนี่เด้นี่ละคันที่สองแล้วนี่
เออคันนี้ละว่าอันวังไวๆนี่นะ
อืม
ไม่ใช่
อันเด้คันที่สองอันนี้
อืม
น่ะ
มาแต่ไสนี่ตุครับมาแต่ไสนี่นะมา
มาแต่ชวันมาแต่ทาแล้วของเขามาส่งให้ฮอดทานี่
อืม
ผัวนี่ขึ้นมาหาคนก็ขับ ต่อมือเขาก็ขับมาบ้านเลย
อืม
ไม่ได้ฮอดพี่ว่ารถฮะ
เอาก็ฮอดเฮือนคอยนี่แล้ว อยู่ในนี่แล้ว
ฮอดพี่เลย
เออบ้านนี้ลูกคอยว่าย่าชับพ่อเอ้ยว่าฉัน
ฮอดเฮือนพุ่นอยู่พี่เข้าบ่ได้เด้ยามฝนเด้แล้วก็จอดอยู่พุ่นเฮือนอยู่
เงินนั่นเอาไปฝากธนาคารเมียนซะก่อนใช่ปะเจ้าสิไปเจ้าหน่อยเจ้า คือเจ้านั่นขี่รถจักรรถหยังก็ไปได้อยู่ก็ไปพ่อเอ้ยสิมีหยังหาความสุขใส่ตัวเองเจ้า
เออ
ถ้าว่าเจ้ามีลูกมีเมียหาเอาคนหนุ่มมาแหละ
ไปใช้ปืนนี่ตู้นี่ในรถ
นั่นนี่
มาแลเลยถามเนาะ
บ่แม่นเบาอาจารย์เชิด เออ
เขาถ่าย
อาจารย์เชิดเด้นี่
อืมคอยว่าสิพยายามชาวคนมี ลูกคอยอยู่พุ่นเด้เมียอยู่ละหาน้ำ
ดีแม็กได้นี่เนาะตูเนาะ
อืม
อีซู
ดีแม็กอีซู
อีซูดีแม็ก
อืม
ราคาล้านกว่าบาทผู้ใดบ่แม่นน้อยได้นี่นะ
แคบได้นี่เนาะบ่แม่นได้สี่ประตูเนาะ
อืม เออที่ประตูพุ่นแล้ว
สี่ประตูบ่
อืม
เฮ็ดอ้าวโธ่อันนี้ผู้ชายก็เป็นแถวเลยเร็วแบบนี้เนาะ
อืม อืม จังว่าหมอผู้ชัมพาดข่อยนั่นมันว่าบัดนี้บื้นแล้วลงเมียผู้สาวข่อยบ่แม่นว่าสิเอารถนี่มาอ้างผู้ชาวใด
ไปตลอด
ไปมีความสุขข่อยแล้วโอเคแล้วนะบัดนี้นั้นถ้าข่อยได้อีกบัดนี้ข่อยบ่ซื้อบัดนี้อีกอันนี้เนี่ยข่อยสิเอาหุ่นใดหุ่นใดอันรุ่นกลางหั้นนะ
เนี่ยยังคนใด
คนใดน่ะมันไปบ่อันนั้นสะดวกเลยตูนแล่นบ่อยากขับปานใดบ่ทันใจเลยซุมื้อ
มันบ่แม่นข่อยสิเอาไปเป็นสินค้าข่อยหุ่นใดนั่น
อื มมันถูกเครื่องเนาะ
ข่อยสิชื่อเครื่องชื่อหยังแม่นบ่แหละไปแต่ละบ้านแต่ละขึ้นเมืองเชโปนเมืองเขารู้จักข่อยคู่คนละเด้ตู้ก้อน
อืม
ไปบ้านนั้นอ้าช่วยตู้ก้อนแน่เออเมียก็ให้มันฉลาดได้เอาเมียนั่นไปดำรวจนั่นแม่นบ่
ให้เขาช่วยยัง
ให้เขา
ช่วยซื้อเครื่องช่อยนี่แหละขายเครื่องขายหยังเนาะ
ให้เขาเฮ็ดเตียงให้คักๆเตียงนอนนั่นเอาอันรถนั่นเฮ็ดเฮือนเลย เข้าใจบ่แลบ้านนี้นั่น
อืม
ทันใจกันครับ นอนหันเนาะ
เออครับใช้แล้วก็ดึง เอาเตียงก็เฮ็ดแบบพับเอานะดึงเปื้อออกมาแล้วก็ มุ้งกึบมุ้งอันแบบเขาดึง มันห่างออกแบบนั้นนั่นเด้
ก็ใส่อันนั้นจะไฮดรอลิกเอาแบบอันนั้นเอานะบ่แล้วก็ได้
อืมเกือบพึบแหละกินข้าวยาเลยหม้อก็อยู่หันไหอยู่หันปลาอันปลาแดกแป้งนัวอยู่หันเบิดอยู่ในรถนั่น
แบบใช้ระบบไฟฟ้าเอาเลยเนาะตู่เนาะแบบเราจะเปิดเป็นเฮือนก็ได้ให้ปิดบัดนี้เปิดเออ
เออ เอา ไฟพาดแชงตะเวนนี่เด้เฮาใช้หลังรถเฮาหันเนาะ
เออ
ปกลางคืนเฮาก็ใต้เฉยแล้ววะ
เราก็ใส่รีโมทแบบกดเอาอะเนาะ
เอาบักตัวใหญ่นั่น บักร้อยชาวโวลต์นั่นอ้าวโก้ยข่อยจังว่าได้เมียบาดนี้นั่นข่อยสิไปหาความสุขข่อยจนความเบิดความสามารถข่อยนั่นใดก็ดีเมียข่อยก็สิแอบ
คำใส่นอนหันเนาะ
แอบครับนํกันสมมุติว่ามันไปทางไกลเนาะเฮาเมื่อยแล้วเฮ้ย
พอได้เปลี่ยนกันเนาะ
เมียบ้ายใส่ไปเสมอเฮานอนแม่นบ่
เปลี่ยนกันเนาะอย่างนอนอ่ะเนาะ
เมียอันนั้นน่ะ
พ่อใหญ่มีบ่แจวในเหือนได้ตำไหม
มีแหละ
เออบ่ต้องตำกัน
คือเอารถ
บ่ต้องตำกันครับตำ
อืมข่อยตำแล้วข่อยก้อยแล้วแหละข้างในข่อยกินอันอันต้มไก่น่ะก็เอามาเด้อเอามากินน้ำเอาใช้กระตุกลงมา
อ่ะหัวตาจ้ะ หัวตาหัวตาหัดใช้ละ
ข่อยจังว่าคันได้เมียบ้านนี้นั่นเอากู
เส้นใด
ข่อยสิเอารถนั่นแหละจังว่าเว้ากันเว้านี่นะหักเอาเมียซะก่อนจังสิเอา
เออ นึกว่าเอาเมียแล้วจะเฮ็ดเตียงตัวนี้
รุ่นกลางบ่หรือรุ่นใหญ่เลยคนใดในตุ
สิเอาหุ่นใดได้
นั่นแหละว่ารุ่นใดใหญ่ซำใดน่ะรุ่นมันมีรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่น
เอามันมีสองสามรุ่นผู้ใดรุ่นใดได้น้อยๆก็มีได้เอาข่อยบ่เอาตัวน้อยอีหลีนะ
อืม รุ่น
พ่อใหญ่
ข่อยจะเอารุ่นกลางนั่น
กลางบ่
เอารถตกๆไปยัง
เฮ้ยเอาไปไปจังมันสิไปฮอดที่ใดอันรถตุกๆเนาะ
น้อยเนาะ
ก็จำรถจักร
มันจะขัก
มันเฮ็ดหยังบ่ได้ได้รถตุกๆเฮ็ดเฮือน
เจ้านั่นแหล้ว เฮ้ยข่อยบ่เอามาได้คนรถตุกๆอะ
สกอยลัดได้จ้ะ
หืมมึงเอาหยังนะเจ้าอื่นน่ะ
สกอยลัดก็บ่เอาว่ะ
สิเอาแต่หุ่นใดเนี่ยหาตัวมันคักๆนะ
สิไปขายหยังคิดในใจฮะ
ฮะ
สิไปขายหยังจะเอาหยังไปขาย
คือเฮาขึ้นไปเทโปเมืองพีนเมืองน้องไม่ว่า
เอาเอาเอาของตัวนี้ไปขายอยู่พุ่น
บ้าน เออเออบ้านฉลอกฉลกบ้านนอกเมืองขมีเนาะ
เอาที่พุ่นมาขายอยู่พี่ พ่อใหญ่
อืม
ไผพาฮอด
เอาอยู่พี่หันอยู่พุ่นเฮามีแล้วเนี่ยเนี่ยชื่อที่เอามาเนี่ยแต่พี่จะเอาหยังไปคือกัน
เข้าใจบ้านนี่แหละเฮาก็ไปถามไผอยากได้หงชี
เนาะ อ๋อ
เออ
หรือว่าอยากได้หยัง อันเขาต้องการนะเฮาก็เอาขึ้นไปสวรรค์เชโนพี่แมันบ่ไปชงให้เขา
เออ
ได้กำไรเรือน้ำมันเฮาพันหนึ่งสองพันก็เอาบ่มันหารวยได้
เออ
พันสองพันบาทก็เอาเรือน้ำมันเฮา
อืม
เฮาคิดเบิ่งค่าน้ำมันเท่านั้นค่าชื่อเท่านั้นแหละมันเรือเท่านั้นแหละเอาไปให้มันโลด อืมหลังเทื่อก็
นี่มันนำไปชาวน้อยใช่แล้ว
ได้ ได้ผู้หนึ่งได้อันทึนได้หยังก็ตาม
เออแม่น
มันได้ผู้หนึ่งเลยทั้งนั้นน่ะผู้ชองผู้ชามรู้ใดเรื่องของอันนี้ใด
เออ
คะแนนผู้หนึ่งได้เลยนั่นเฮาจังว่าเฮาเชียร์ในนั้นดอกเด้ๆนะหากให้เมียมีเมียฉลาดได้อืม
สลาดชำสาวนางนี่เฮ็ดกินบ่เป็น
เอากูเว้ย
โอ้ยเลย
โอ้ย
เมียฉลาด เออ ตัวแขกลงคนได้
สาวชันนี่ฉลาดบ่
ตัวแขกตัวแขกลงเฮือนได้
เข้าใจ
ฉลาดแบบว่าหาขายหายังเป็นนั่นแหละเนาะตู่เนาะฉลาดเนาะมันฉลาดนั่นอื่นเนาะ
เออ ไปแล้วก็ฉลาดบัดทุกอันนั่นแหละ
เออ
เข้าใจ
สมมติเฮามีแนวขายเออแล้วไผมาเลยได้หัน
เออ
อันกามันมันขายได้หนนา
แม่น
เนี่ยนั้นมันจึงไปเป็นเมียฉลาด
สาวชันนี่ได้อยู่บ่เนาะสาวชันฉลาดอยู่บ่คนบ่เนี่ย
อากูเว้ย
บ่ชงบ่
เออจักแล้วชาวฉัน
เอาเขตเฮานะชาวผู้ใดนะที่ว่าถึกจะไปแบบพอตูคันว่าเอามาขายเครื่องขายหยังนำกันหั่นนะสมมุติว่าประเภทแบบนั้นผู้ใดมีอยู่บ่แถวแถว
กายสิฉลาดนะ จากไรสาวนี่เราจะเปิดหันคาอยู่แล้วพ่อใหญ่
แถวเขตเฮานี่
แต่ว่าเฮา
สาวเทวีเราจะเปิดคันคาอยู่
เฮาก็มีเมียผู้หนึ่งแล้ว ฉลาดเขาแล้วก็เฮาก็เอาคนผู้หนึ่งอีกไปนำผู้หญิงน่ะเพราะเป็นหมู่กับเมียเฮา
ยกของบ่
อืม
เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะเฮาก็ให้เงินเดือนมันเงินเฮาไปยัง
เป็นโหไปตายยังสองผัวเมียก็ให้เก็บเงินได้ยังจะจ้างเขาหมดแล้วกำไรตื่น
โอ้ยยังต่ำเขาก็ได้อยู่ดอกเดือนหนึ่งชาวลาดนะคำไรนั่นขนาดนั้นแหละเขาไปนั่นนี่นะลูกหักคนอยู่เวียงจันทน์นี่ ไปขายอยู่ในห้องงานนั่นเขาเย็บแชวนั่น
อืม
ลักมือได้ชิบสองล้าน